เขาว่าวัดเราเป็นวัดปริยัติ ขนาดพระกรรมฐานด้วยกันก็ยัง เออก็ยังว่าให้กัน วัดหินเป้งเป็นวัดปริยัติ เออเราก็ ศึกษาก็ศึกษาเฉพาะในพรรษา ศึกษาสองชั่วโมงเอง เออ ฉันเสร็จก็ ทำความสะอาดเสนาสนะปัดกวาดเช็ดถูศาลา หลังจากนั้นก็เรียน ศึกษาศึกษาก็ศึกษาพระธรรมวินัยตัวเองแค่สองชั่วโมงเอง เออ แล้วนั่งสมาธิกี่ชั่วโมง นั่งสมาธิ หกชั่วโมง เอาอันไหนมันมากกันพวกเราพิจารณาสิ หืม อ่ะไม่ว่ากันเอาในพรรษาก็ ศึกษา ประมาณสักสองเดือนกว่า นะ สองเดือนกว่า หลังจากสองเดือนหลังจากสามเดือนแล้วเนี่ยทำอะไรอีกทีนี้เอา เออแล้วทำอะไรอีกทีนี้เอา ปีหนึ่งมีกี่เดือนน่ะ หืม ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนสิบสองเดือน เรียนสามเดือนเอา เรียนแนวทางการประพฤติปฏิบัติพระธรรมก็ดีพระวินัยก็ดี นะไม่รู้พระธรรมวินัย ก็จบกันนะดิ เออ <coughs> สังคายนาครั้งที่หนึ่งที่สองก็ยัง ที่สองที่สามก็เป็นมีพระอรหันต์นะ เออเป็นพระอรหันต์ แล้วหลังต่อต่อมานะทำไงทีนี้เอาถ้าไม่ใช่พระผู้ศึกษาพระปริยัติ พระสัทธรรมมันมีมีสามอย่าง เออพระสัทธรรมมีสามเองนะพวกเรานะ ปริยัติ สัตปริยัติสัทธรรม ปฏิบัติสัทธรรมใช่ไหมปฏิเวทธรรมใช่ไหม เออ ไม่มี ปริยัติจะเอาอะไรมาเป็นแนวทางทีนี้จะรู้ใครจะพูด <coughs> ให้ฟังพูดยังไง ทางโลกก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีทฤษฎีทฤษฎีก็คือปริยัตินั่นแหละ นะทฤษฎีก็คือปริยัติ ถ้าไม่มีทฤษฎีจะทำไงทีเนี้ยให้ปฏิบัติได้เลยเหรอมีไหมพวกเรามีไหม มีแต่มันน้อยมากใช่ไหม อย่างนั้นก็ได้รับถ้าเป็นพวกช่างเด็กที่ไปอยู่ตามอู่ ตั้งแต่น้อยๆอย่างน้อยมันก็เป็นปริยัติมันก็เป็นทฤษฎีทฤษฎียังไงเอา ก็รุ่นพี่ไงก็ช่างไงเขาแนะนำไงนั่นแหละก็เลยเป็นทฤษฎีนะ เออถ้าว่าเป็นภาษาพระเราก็คือปริยัติ เห็นไหมพวกเราเห็นไหม นี่คือสิ่งที่ นะพวกเราได้ยินมานานแล้วว่าเออวัดหินหมากเป้งปริยัติ อ้าวจบในพรรษาก็เก้าเดือนที่เป็นส่วนที่ปฏิบัติ ถึงแม้ว่าปริยัตินะในส่วนปริยัติเราก็ทำปฏิบัติมากกว่าปริยัติอีก หกชั่วโมงกับสองชั่วโมงอันไหนมากกว่ากันเอาบวก ตอบที่พวกเรา เออ หลังจากออกพรรษาแล้วเก้า เก้าเดือนทีนี้ไม่มีแล้วที่จะไปศึกษาน่ะทีนี้ อ้าวอันนี้ยังไม่พอนะ ในพรรษาก็ สามเดือนออกพรรษาก็เก้าเดือน ทีนี้หลังจากที่เราเรียนจบกันแล้วทีเนี้ย จบก็สามปีสี่ปี สมมติก็สามปีนะของพวกเรานะ เออจบปริยัติจบหมดแล้วตรีโทเอกจบแล้ว เอาเราอยู่ได้มาหกปีทำไงทีเนี้ยไอ้สามปีเดี๋ยวทีนั้นทำไงทีเนี้ยเอา ถ้าสมมติเราเรียนสามปีนะก็ไม่ได้ถึงสามปีหรอกแค่ปีละสามเดือนแค่นั้นเองนะ เอาอย่างผมอย่างเงี้ย ผมจบมากี่ปีแล้ว จบมาสามสิบกว่าปีแล้ว อยากจะให้ผมปริยัติปริยัติยังบอกว่าผมปริยัติอย่างนั้นเลยเอา เนี่ยพวกเรามันแปลกมากเลยนะ เออ ลองดูว่าเออคำว่าปฏิบัติอันนี้แค่เบาๆเองนะแค่เบาๆนะ ผม ถึงไม่อยากไปไหนไงถ้าผมไม่ไปทำหน้าที่ของ พระภิกษุสงฆ์นะผมผมผมไม่ไปนะ จะให้ผมไปโดยไปเที่ยวไปเตร่เฉยผมไม่มีเลยนะพวกเรานะ ทำไมอ๋อมันมัน ตารางเวลามันผิดไปหมดเลยไง เออการเดินทางการอยู่การฉันการอะไรมันเปลี่ยนไปหมดอย่างเงี้ย นะถ้าอยู่เราไปไงทีนี้ก็อยู่ก็เออได้ทำอะไร แบบเป็นเวลาเวลาสม่ำเสมออย่างเงี้ย เออ ลองดูพวกเราลองพิจารณาเลยนะ เออ <coughs> เป็นยังไง นั่งอ่ะ ปฏิบัติใคร ปฏิบัติตัวเองนี่แหละเออควบคุมตัวเองมันถึงมีคำพูดออกไปไงพวกเรานั่นแหละนั่นแหละ แต่ท่านถึงบอกว่าสำรวมสำรวม นะปฏิบัติไม่ผิดนะพวกเราฟังให้ดีนะ สำรวมอินทรีย์ท่านว่าอย่างเงี้ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจ คือไม่ให้ยินดียินร้าย ไม่ใช่ใครอ่ะใจนั่นแหละไม่ให้ยินดียินร้ายในการเวลาเห็น เห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรส ถูกต้องโผฏฐัพพะว่างั้นเถอะ ไม่ใช่ไม่ให้เห็นนะเห็นอยู่แต่ว่าเราสำรวมไม่ให้ไปยินดียินร้ายกับสิ่งที่เห็น พอใจไม่พอใจอย่างนี้นะ เออโภชเนมัตตัญญุตารู้จักประมาณในการบริโภค เห็นไหม รู้จักประมาณในการบริโภคภัตตาหารไม่ให้มาก เออ ไม่ให้มากไม่ให้น้อยน้อยไปก็ทรมานร่างทำก็เรียกว่าเกิดเวทนาเกิดเวทนาก็จิตใจก็ฟุ้งซ่านแล้วทีเนี้ย เออ โภชเนมัตรู้จักประมาณในการบริโภคว่างานเธอไม่มากไม่น้อยก็คือพอดีพอดีนะนะ อันสุดท้ายคือชาคริยานุโยคประกอบความเพียรของผู้ที่ตื่นอยู่ ไม่เห็นแก่นอนมากนักเงี้ยรออะไรไม่ได้นอนพวกเราเอา ฮะ ผมกว่าจะออกศาลาก็ สี่ทุ่มผมก็สี่ทุ่มกว่าอันนี้ผมลดลดราคานะนี่นะ เออ กว่าจะได้พักก็เที่ยงคืน มันนอนไม่หลับหรอกถ้ามีทำสมาธิแล้วนะนะ ก็ตีสามก็ลุกมาอีกอย่างเงี้ยเอา เออประกาศให้รู้หน่อยว่าเนี่ยเขาทำอย่างนี้ว่าปริยัตินี่แหละวันนี้นึงเพ่งปริยัติ แต่ปริยัติก็ ตื่นตีสามนะ เออ ตื่นตีสามลุกตีสามนั่งสมาธิ อย่างเดียวเลยนะรวดเดียวจนถึงตีห้าสิบห้า สองชั่วโมงสิบห้านาทีเอาปริยัติตรงไหนทีเนี้ยเอา เออ เช้าสายบ่ายเย็นเช้าสายบ่ายเย็น ทำเข้าวัดไปดอกก็ทำเหมือนกันหมดกับทั่วไปกับกรรมฐานทั่วไปนั่นแหละ กรรมฐานเก่งยังไงก็พวกเราก็ทำเหมือนกันนั่นแหละแต่พวกเราไม่เก่ง ก็ทำอย่างนี้แหละเป็นพยานเลยพวกเราเอาลองดู นะ แต่ถ้ามีความรับผิดชอบตัวเองออกจากศาลาเราไปทำอีก พวกเราออกจากศาลาแค่สองสองทุ่มกว่าเอง ไปทำอีกที่จะทำให้มันกี่ มากน้อยผมที่ผมไม่อยากลุกไม่ใช่อะไรหรอก เออ ลุกไปก็ทำเหมือนเดิมไปทำที่กุฏก็ทำเหมือนเดิมเงี้ยทำที่นี่ศาลาต่อผมไม่อยากลุก แล้วการเวลาของผมมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นผมก็ ต้องมีพลังเยอะเลยทีเนี้ย เนี่ย นะฟังให้ดีนะปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เห็นไหมนี่ครับคือพระสัทธรรม ถ้าไม่เรียนถ้าไม่ศึกษาจะไปรู้อะไร เออ ท่านอาจารย์คะท่านเจ้าคุณคะ พระกรรมฐานเป็นเจ้าคุณ เออเขาให้เป็นเจ้าคุณ สติปัฏฐานสี่ พิจารณายังไงครับปฏิบัติยังไงคะว่างั้นโยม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 พุทโธพุทโธพุทโธนะโยมพุทโธนะว่างั้นเห็นไหม คือเขาจะถามปริยัติก็ตอบได้ถามเอาความรู้เนี่ยนะเราก็รู้ว่าเขาต้องการความรู้ยังไงเราก็ตอบได้ เออจะถามปฏิบัติเราก็ตอบได้ บางคนเขาก็โอ้ยอย่าไปถามอาจารย์ท่านปริยัติท่านไม่นั่นท่านเป็นพระปฏิบัติโอ้ยถามมาโลดโยมหรอก มันเต็มหัวอยู่นี่อยากจะออกอยู่นี่หรอก อยากจะถามอะไรก็ถามมาเลย คือมันต้องพร้อมทุกอย่างไง เออแต่ปฏิบัติก็เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไปศึกษาแล้วก็พินิจพิจารณาคิดเอาเฉยๆนะ ญาติโยมที่เขาประพฤติปฏิบัติเขารู้เลยนะว่าพระพูดด้วย ปริยัติหรือพูดด้วยปฏิบัตินะนะ ตัวเองไม่มี พูดเขาก็รู้โยมผู้ปฏิบัตินะนะ เออจริงๆเลย ส่วนมากคนไม่ค่อยได้ศึกษาคนไม่ได้ปฏิบัติก็จะเชื่อ เออจะเชื่อ เห็นไหมปฏิบัติแค่ปฏิบัติไม่ผิดคือปฏิบัติถูกนั่นนะ อินทรีย์สังวรพวกเราก็สำรวมอยู่แล้วอยู่ในป่าอย่างนี้จะไปไม่สำรวมได้ยังไงเอา เออ โภชเนมัตตัญญาฉันมื้อเดียวยังจะไปฉันมากอยู่ยังว่าฉันมากอยู่เลยฉันมื้อเดียวนะ สากริยานุโยคเนี่ยสำคัญเนี่ยนะประกอบความเพียรของผู้ที่ตื่นอยู่ตื่นยังไง เออตื่นยังไงเอาพวกเราเอา นะผมเคยพูดให้เพื่อนให้หมู่พวกครูบาอาจารย์ฟัง ผมมีสติผมหมกมุ่นอยู่กับจิตตลอดเวลาผมบอกเงี้ยนะผมใช้คำพูดไม่เป็นไง เฮ้ยหมกมุ่นยังไงเงี้ยนะเอาง่ายๆว่ามันมีสติอยู่กับเห็นจิตตลอดเวลาเลยนะพวกเรา ขณะที่ปฏิบัติไง โอ้ยมันวุ่นวายใส่สายมันโอ้มันรู้มันมากง่ายเหลือเกินนะพวกเราถ้ามีสตินะ เออถ้าไม่มีสติก็ไม่เห็นว่ามันเร็วล่ะ ถ้ามีสตินั้นโอ้ยอะไรจะเยอะขนาดนั้นอย่างนี้นะพวกเราผมใช้คำพูดผิด เออมันไม่ได้ออกไปข้างนอกมันจะเห็นจิต เออที่หลวงปู่ท่านบอกว่าจิตหยาบจิตละเอียดนะนะ รู้เฉพาะภายในตัวของตัวเองอะนะ นะ ถึงจะมีหมู่มีคณะก็ก็เรียกว่า อักก็เรียกว่า หลบว่างั้นเธอหลบอยู่หลบกินถ้าอีสานเรียกว่าอักอยู่อักกินน่ะนะ ข้างนอกก็เหมือนกับข้างนอกก็เหมือนกับคนอื่นทั่วไปแต่ว่าข้างในเรามีสติอยู่เห็นกิเลสอยู่รู้อยู่ เออบางครั้งก็พยายามทำให้มันกลมกลืนกับเพื่อนทำไปทำมามันไม่ใช่มันไม่ใช่แกล้งแล้วนะเนี่ยมันเป็นจริงแล้วนะอย่างนี้นะ เออแกล้งพูดกับเพื่อนเฉยๆแกล้งทำกับเพื่อนให้มันกลมกลืนให้มันเข้ากับหมู่กับพวกได้ ทำไปทำมาเว้ยมันไม่ใช่แกล้งอันนี้เป็นเรื่องจริง หัวเราะก็หัวเราะจริงนี่นะ อย่างนั้นเด้พวกเรา ผมใช้คำว่าหมกมุ่นคือมันมีสติ อยู่เห็นกับจิตตลอดเวลา ถ้าไม่เห็นจิตมันจะเห็นว่าทุกข์ได้ไงพวกเราจิตแต่มันทุกข์จริงๆ เห็นทุกข์เราไม่ต้องไปละไม่ต้องไปคลายเขาหรอกไม่ต้องไปละเขาไม่ต้องไปบอกว่าเบื่อหน่ายไม่ต้องมันละเอง มันสุขแล้วมันร่วงของมันเองเลยไม่ต้องไปสอย เออไม่ต้องไปสอยมาบ่มว่างั้นเถอะมันทุกข์เห็นทุกข์จริงๆนะ เออถ้ามีสติอยู่กับมีสติแนบกับจิตมันจะเห็นทุกข์นิดๆหน่อยๆก็เห็นแบบเป็นเรื่องใหญ่โตเลย แม้แต่ความสุขก็ไม่ใช่ นะเมตตาก็ไม่ใช่ เออ อันนี้พูดเป็นแนวทางให้ฟังนะ เอาลองดูใครใครบอกว่า วัดหินหกเพ่งปริยัติ ออกพรรษาแล้วก็เห็นปริยัติที่ไหนได้เรียนไหมทีเนี้ย เออแล้วก็จบแล้วสามปีแล้วจบแล้วไปเรียนอะไรอีกทีเนี้ย เออ ปฏิบัติก็ปฏิบัติ รวมกันก็เก้าหกชั่วโมงเอา เออรวมกันก็หกชั่วโมงอาจารย์นะแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมง ขนาด มีภาระแท้ๆน่ะนะ เออแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมง ขนาดทำขนาดอยู่กับหมู่กับพวกแท้ๆขนาดมีการมีงาน เอาปริยัติตรงไหนทีเนี้ยไม่ได้เรียนอีกแล้วจบมานานแล้ว อืม <coughs> การ